สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ สินค้าขายดีบน Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดยโอ๊ต โอ๊ต ยังไม่หายร้อนใน oatonline.com นะครับ อ่ะ ขอโฆษณานิดนึงนะครับ เรามีโปรเจกต์2โปรเจกต์ใหม่นะครับ เรียน Amazon ออนไลน์นะฮะ สู้โควิดปกติราคาคอร์ส 3,500 ลดเหลือ 3,000 นะครับ แล้วก็แถมเครื่องมือ Jungle Scout Merchant Word AdWords ให้ 20 วันนะฮะ โปรที่สุดคุ้มแล้วก็ ถ้าเกิดแบบเหมือนทดลองเรียนออนไลน์ไม่ get อยากมานั่งเรียนนะครับ เอาส่วนลดตรงนี้นะฮะ 3,000 เนี่ยจะเป็น ถือเป็นคูปองนะฮะ 2,000 บาทนะครับ เอามาส่วนลดในการซื้อคอร์สแบบนั่งจับมือทำได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะพูดกันสั้นๆเร็วๆเลยนะครับ ก็จะเป็น ไม่ต้องเรียนแล้วครับ จ้างทำเลย จ้างทำมี 2 part นะครับ รับจ้างทำสินค้าบน Amazon ของ oatonline นะครับ ค่าคอร์สใน ช่วงแรกก็คือเรื่องการสมัคร เรื่องการสมัครเนี่ย ผมจะขอให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารมานะครับ แล้วก็สมัคร ถ้าเอกสารคุณสุดท้ายแล้วสมัครไม่ผ่านนะครับ ก็จะคืนเงินให้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ part ที่2นะครับ คนที่สมัครผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ รับจ้างทำนะฮะธุรกิจละ 6,500 ชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ธุรกิจของคุณกัน ถ้าไม่ผ่านตีกลับ ในความเห็นของผมนะ ถ้าดูแล้วแบบไม่ work นะฮะ ตีกลับแล้วก็ส่งมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็พอท่านไหนผ่านแล้วก็เราจะมาวิเคราะห์ต้นทุนความเป็นไปได้ในการขายขายในราคาตลาดบน Amazon นะครับ ขายราคาตลาดโอกาสขายมันก็ขายได้นะครับ แล้วก็ วิเคราะห์ keyword ตรงนี้ทำให้หมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องวิเคราะห์ keyword เนี่ยจัดให้เลยนะครับ จะเป็น all keyword 400 500 ตัว 600 700 ตัวทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ นิดนึงถ้าผมบอกว่าเป็นไปได้ ผมรับทำนะฮะ การันตีให้ด้วย 10 เดือน ถ้าขายไม่ออกกล้าคืนเงิน 3,000 ส่วนของไอ้ 3,500 เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจ้างนะฮะ จ้างไปแต่งประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ผมเสียค่าใช้จ่ายก็เลย ขอไม่คืนตรงนี้ แต่ว่าส่วนของผมนี่คืนหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าปรึกษาความเป็นได้ธุรกิจแล้วเพื่อนๆแบบดันทุลังอยากทำมาบอกโอ้สินค้าผมอยากทำอยากลองดูส่งไปแค่10 ชิ้นเองอะไรเงี้ยเผื่อมันฟลุกขายได้ขายดี ตรงนี้ถ้าผมไม่เห็นด้วยนะครับ แต่คุณอยากทำนะฮะผมไม่การันตีตรงส่วน 10 เดือนนะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปก็จะมี connection ส่งไปถ่ายรูปนะนี่คือโปรเจกต์รับจ้างทำเลยฮะ จบง่ายดี ไม่ต้องมานั่งเรียนนั่งอะไรเลยจ้างเลย แล้วถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้าคุณจ้างขายได้1ชิ้นขาย2ชิ้น เดี๋ยวคุณก็จะจ้างชิ้น 2 3 4 5 6 7 8 ตามมาเองนะครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะอ๋ออีกอันนึง เรามีกลุ่มนะฮะกลุ่มOpen Chat นะครับของ Line นะฮะ ก็จะมีข่าวสาร eBay Amazon Shipping ต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีข่าวสารก็จะเอามาคุยกันในกลุ่มนะครับ หรือเรื่องแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อ่ะ สินค้าชิ้นนี้เป็นของ Amazon นะครับ เกี่ยวกับห้องน้ำนะฮะอันนี้ขอหน่อยเดี๋ยวคุณจะเข้าใจทำไมผมถึงขอ นะฮะเกี่ยวกับห้องน้ำ ผมเข้าไปดู ranking นะครับสินค้าตัวนี้ ranking นะฮะ ผมจะพูดเสมอถ้าใครติดตามคลิปของ oatonline นะครับถ้า rank เราไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นตลอดนะครับก็คือถือว่าขายดี rank นี้ไม่หลุด500เลยถูกดีมากนะครับแล้วก็ minimum เนี่ยก็200นิดๆนะครับถือว่า perfect เลยในช่วง30วันที่ผ่านมานะครับ อุปกรณ์เกี่ยวห้องน้ำนะฮะแล้วก็ ranking อยู่ที่ประมาณ382นี่คือล่าสุดที่ผมแคปเมื่อคืนนะฮะ จากโปรแกรม Jungle Scout เนี่ยผมเจอที่388ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ยังไงทั้งคู่แรงทั้งคู่แม้จะไม่เท่ากันอาจจะมีดีลง delay ทั้งคู่ก็ต่ำกว่า 2-3 หมื่นหมดเลยถือว่าดีทั้งคู่นะครับ ราคาขายอาจจะไม่แพงมากนะครับมันเป็นแค่เหมือนอุปกรณ์เล็กๆในห้องน้ำอ่ะจริงๆราคานี้ถือว่าแพงนะ แต่ว่ามันมีค่า FBA อะไรด้วยไง ไม่แพง คือราคาคนซื้อของอ่ะไม่แพงแต่สำหรับตัวมันเนี่ย ถ้าเทียบกับวัสดุอะไรที่ผลิตอ่ะผมว่าแพง ขายดีโคตรโคตร ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ 13,000 ชิ้นคุณมาคำนวณนะ นรกโหดมาก 13,430 หาร 30 ออกวันละ400กว่าตัวคิดดู สร้างยอดขายไปนะ 120,000 นี่ไอ้นี่ก็โหด คูณ31 3.74 ล้าน โหดไหม 3.74 ล้านใน 1 เดือนนะฮะไอ้นี่โหดมาก อ่ะเรามาคำนวณต้นทุนต่อชิ้นนะฮะเอาอยู่ไม่อยู่นะครับเขาขาย899นะครับ fulfillment fee ตรงนี้ก็คือเป็น กว้างยาวสูงที่ Amazon ควบคุมแล้วก็อยู่ใน scope ค่าธรรมเนียมประมาณ 3.3 นะฮะ ปัจจุบันนี้อยู่ 3.3 นะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 4 บาทอย่าไปซีเรียสมาก Referral fee เนี่ยมาจาก 8.99 คูณ 15% นะครับ 1.35 เพราะฉะนั้นเฉพาะตัวค่าธรรมเนียม 2 ตัวของ Amazon เนี่ย ที่เกิดจากหลังขายนะครับจะประมาณ 4.6 นิดๆตีไปต้นทุนเราตรงนี้เหลือประมาณ 4.3 แล้วกัน หักไปนี่ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะเพราะขายไม่แพงไง แล้วพอโดน 3.9 นี่เหลือน้อยมากนะครับ แต่ผมจะบอกว่า แบบนี้หายากนะแต่สินค้าตัวแนวนี้มีเยอะแต่ผมพยายามหาแบบนี้ หายากมาก คือแบบ คุณอาจจะต้องโมอ่ะอันนี้แบบผมพูดตรงๆเลย ทำยากมากผมไม่สามารถหา คือผมมีเวลาใน alibaba เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงผมหาไม่เจอ แต่ถ้าเกิดหาดีๆใน alibaba หรือใน1688มันอาจจะมีนะครับแต่ว่า ที่ผมหาเนี่ย ยังหาไม่เจอ แต่ผมบอกเลยว่าน่าทำโคตรโคตรอ่ะ บอกเลยยิ่งไม่มีคู่แข่งในแบบของมันนะ แต่ตัวธุรกิจมันน่ะดี เดี๋ยวให้ดู คือในธุรกิจของเขาว่าดี แต่ว่าเขาดีไซน์แบบมาได้แบบไม่เหมือนใครมากๆเลยอ่ะ แล้วมันขายดีโคตรๆคุณคิดดูยอดขาย 3.7 ล้านเนี่ย มาดูในแง่ของ keyword นะครับ ผมเอา keyword มาวาง ไอ้ที่ผมคิดเนี่ยโง่มากเลยภาษาอังกฤษได้202 search เอง แต่ผมก็ไล่ดูมาไอ้ตัว top สุด2 top นี่มันก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ จะมาตรงก็ตัวที่ 3 คนหาอยู่ 24,000 นะครับ แล้วดูคุณดูในแง่ของธุรกิจนี้สิ สุดยอดอะเขียวอะเป็นขาขึ้นหมดเลยอะน่าเกลียดมากบน Amazon นี่คือใน 1-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจนี้กำลังโตมากเลยนะครับ แล้วก็ในตัวที่ keyword ที่ใกล้เคียงกับมันมากๆเนี่ยคนค้นหาถึง 24,000 แล้วก็มี keyword 2,000 นะฮะ 2,000 keyword keyword นี้ก็เป็นตัวสำคัญมากนะ คือ เอาง่ายๆ ทุกคนเนี่ยเวลาขายของอ่ะทุกคนก็อยากได้ทำเลดีๆ ถูกไหมฮะ แต่การขายของออนไลน์เนี่ยทำเลเนี่ยก็คือ keyword แต่ส่วนของทำเล keyword ดีๆ มากๆเนี่ยที่ search 45,000 บางทีคู่แข่งก็เยอะแล้วก็ต้องรอ ในแง่ของโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย keyword ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้ Jungle Scout แชร์กับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมติได้ทำตัวนี้นะ หา keyword ให้คุ้มนะ อย่างน้อยผมแนะนำว่าควรจะได้สักพันกว่าตัวเพื่อมา list สินค้าตัวนี้นะครับ แล้วมันจะเพิ่มโอกาสทำให้คุณขายได้ขายเร็วมากขึ้นนะครับ มาตอบมาดูในแง่พอ keyword คนหาตั้ง 20,000 นั่นแหละนะ 24,000 คู่แข่ง 800 บอกเลยว่าโหดเหี้ยๆนี่เป็นหวัดนะฮะ ไม่หรอกแพ้อากาศภูมิแพ้ บอกเลยว่าโหดมากๆ คิดภาพ คนหา 20,000 คู่แข่ง 800 นี่คือแบบ สุดยอดสินค้าเลยนะฮะ แล้วก็ ranking ก็ถือว่าดีด้วยนะ800กว่าตัวนี้ rank ต่ำ 2-3 หมื่นเพียบเลยนะ มันน่าทำตรงนี้แหละ แล้วก็เนี่ยขายวันนึงเนี่ยดู แต่ผมบอก โอ้ยจะจาม ผมจะพูดเสมอเลยนะว่า เราไม่ต้องขายได้เป็นร้อยร้อยชิ้นหรอกในวันเดียวอ่ะไอในหนึ่งวันเนี่ยพูดตรงๆ ขายออกวันหนึ่งเนี่ย <coughs> พีคๆสัก5ชิ้นนี่โคตรดีแล้ว หรือจะวันละ 2-3 ชิ้นก็ได้ แต่เราไม่ได้ทำสินค้าตัวเดียว คุณคิดภาพบางคนเนี่ยเขาทำแบบตัวเดียวเลยขายได้เป็นร้อยรวยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแบบ มันเกิดภาวะผิดปกติทำให้ยอดขายไม่ดีนี่รายได้คุณฮวบเลยนะ หลักการของผมคืออยากให้กระจายความเสี่ยงนะครับ ขายสัก30สินค้า แล้วทำให้มันขายได้สักวันละ 2-3 ตัว เท่านี้คุณก็มีกำไรเรือนแสนบน Amazon ละ แล้วไม่พอบางช่วง <coughs> ธุรกิจเราเนี่ย จามตลอด บางช่วงธุรกิจเรามันดูเหมือนจะไม่ work ใช่ไหม แต่อย่าลืมเรามีตั้ง 30-40 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางทีบางตัว work เลย บางตัวก็แบบ down ลงมา มันทำให้มีการกระจายความเสี่ยงของธุรกิจ และทำให้ รายได้เราอ่ะมันเสถียร มันไม่ฮวบมากนะครับ หรือบางทีมันก็ดีขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำครับทำหลายธุรกิจครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนเยอะจ้างรีวิวให้มันมีวันละเป็นร้อยชิ้น ถ้าเกิดมันฮวบมานี่ ไอ้ที่เสียเงินไปก็ไม่ได้คืนมาหรอกนะฮะ ผมแนะนำว่าทำเยอะๆ ทำหลายๆสินค้าลงทุนน้อยๆ แล้วก็กระจายความเสี่ยงดีกว่านะครับ นี่สุดยอด โคตรธุรกิจครับ ไม่มีขาขึ้นขาลงฮะ ขึ้นตลอดเว้ยนะฮะ คน search เป็นแสนนะฮะ ล่าสุดแจนโยรี่นะครับ นี่แหละที่ผมชอบตัวนี้ด้วยนะครับ ถือเป็นธุรกิจโคตรขาขึ้นไม่มีฤดูกาลฮะ แล้วลูกค้าคุณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไป โคตรชอบเลยรูปเนี้ย แล้วก็มาดู Google Trend งามหยดย้อย บอกเลย งามหยดย้อย น่าทำโคตรโคตร อ่ะ โดยรวมนะฮะ หลายๆข้อนะครับ อาจจะมีเรื่องต้นทุนกับหาของนี่เหนื่อยหน่อยนะฮะ แต่เทรนด์เอ่ยคู่แข่งเอ่ย คนค้นหาเอ่ย แม่งดีหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเหนื่อยในเรื่องการค้นหาหน่อย ผมแนะนำให้เก็บเป็นธุรกิจในดวงใจไว้เลยนะ ระหว่างที่เราหาของไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะหายาก แต่ถ้าหาเจอเมื่อไหร่นี่ผมบอกเลยว่าเด็ดโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆลองเก็บในใจเอาไว้หน่อย แล้วก็ระหว่างหาของชิ้นอื่นไปโดยชิ้นนี้ระหว่างทางมันอาจจะหายากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราเจอได้นี่แบบ ยิ้มอะบอกเลย ผมยังหาไม่เจอเลย แต่นี้มันหาแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะ ไม่แน่เหมือนกันได้ ผมนั่งว่างๆไอ้ตัวนี้ผมเก็บเอาไว้ในดวงใจผมด้วยเนี่ย แล้วหาไปวันไหนเจอนี่ผมทำเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ อ่ะ สมาชิก Amazon นะครับ ขอเฉลยมาได้นะครับ ที่ keyword 2020 EP 073 นะครับ โค้ด 073441 จัดมาและ oatonline จัดไป เราหาสินค้าให้คุณทุกวันนะอย่าลืมนะครับ อย่าลืมสมาชิกหลายคน ผมจะบอกให้ฟังว่าสมาชิกหลายๆคนนี้ก็เอาของผมไปทำหลายคนเหมือนกันนะ แล้วก็ขายได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าทำไม่เป็นขี้เกียจไปเรียนทำ keyword นะครับ oatonline ครับ รับจ้างทำฮะ รับจ้างทำให้เลยครับ วิเคราะห์ให้นะฮะ วิเคราะห์สินค้าให้ วิเคราะห์ต้นทุน แล้วก็ทำ keyword ให้เรียบร้อยเลยครับ ในราคา ธุรกิจละ 6,500 บาท แล้วการันตีด้วย 10 เดือนส่งไปขายไม่ได้กล้าคืนเงินครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ อ่ะ oatonline นะฮะ หลักสูตรของเรานะครับ ที่ใช้ Jungle Scout นะครับ ในการหาสินค้าขายดีนะฮะ Jungle Scout ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าแพงโคตรนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเองเนี่ย ในการเริ่มต้นทำ Amazon เนี่ย เดือนละ 69 เหรียญง่ายๆ 10 เดือน 20,000 แล้ว ปีหนึ่งประมาณ 26,000 27,000 นะครับ จะหากวันนี้คุณลงเรียนกับ oatonline นะฮะ นี่ เรียน Amazon จับมือทำนะฮะแยกจากเครื่องมือนะครับ เครื่องมือไม่เกี่ยวกับการเรียนนะครับ ในเครื่องมือ Amazon เนี่ยอยู่ที่ 9,000 บาท 9,000 บาทนี้แชร์ Jungle Scout 1 ปี ก็ถูกกว่าแล้วที่จะไปซื้อเองถูกไหมไม่พอครับ มีเครื่องมือหา keyword เพิ่มเติม Merchant Word แล้วก็ AdWord ในการวิเคราะห์ตลาดให้ด้วยนะครับ รวมมูลค่าปีละประมาณ 70,000 กว่าบาท ไม่พอครับ แชร์เครื่องมือ 1 ปี แถมให้อีก 3 ปี 9,000 เนี่ยคุณได้ 4 ปีอะผมจ่ายค่าเครื่องมือเนี่ยประมาณ 300,000 บาทในคุณจ่ายในราคาเพียง 9,000 บาท แล้วก็มีรับจ้างทำด้วยนะฮะ ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็โปรอื่นๆไปดูได้นะฮะ ถ้าหากสนใจที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ติดต่อก็ไปที่หน้า oatonline.com นะฮะ แล้วก็คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ ตรงนี้เป็นการคุยส่วนตัวผ่านไลน์นะครับ หรือไปที่ไลน์ของคุณนะฮะ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline เองก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ครับเบอร์ 0888611616 ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ เดี๋ยวนี้เรามีเล่นเกมไลฟ์ด้วยนะ เพื่อนๆสนใจก็ฝาก Subscribe ช่อง oatonline กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะฮะยังไงก็ฝากติดตามมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ